นี่จ้า อ่ะ หยิบเอาเลยครับ หญ้าสวยๆ นี่ ขอบคุณคุณป้าอรทัยนะครับ ขอบคุณทุกความรัก ขอบคุณทุกความเป็นห่วง ขอบคุณทุกความเมตตา และก็ขอบคุณทุกความเอ็นดูนะครับ คุณป้าอรทัยนะครับ ขอบคุณครับ เอาแค่นั้นเองไหม <laughs> เอาแค่นั้นเองบ่ แหม กินเรียบร้อยจังเลย ยังเปียกอยู่มี ยังเปียก โอ้โห อ้อย เอ้ย หญ้าสวยมาก ใบใหญ่มากครับ ขอบคุณนะครับ กินให้อร่อยนะหมี หมีจ๋า ขอบคุณค่ะ เยี่ยมมาก จ๋าแล้วจ๋าอีก เก่งมากลูก ขอบคุณครับ สวัสดีครับ